สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Channel นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในเกม Fortune Mouse หรือว่าเกมหนูนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็มีทุนอยู่ที่ 1,000 บาท เอ้ย 10,000 บาทสิ 10,000 บาทนะคะทุกคน เลือกเบ็ดอยู่ที่ 100 บาทละกัน ปกติเรามีทุนอยู่ที่ 10,000 บาทนี่คือเล่นได้ทั้งวันเลยนะทุกคนเกมนี้ เพราะว่า มันเอาตังของเราไปแล้วเดี๋ยวมันก็คืนมาให้เราเหมือนเดิมอะเราก็เล่นอยู่อย่างนั้นเลยได้ทั้งวันน่ะ ดูดิ โดด เอ้ย ไม่โดดอะทุกคน ดูนะว่าเราเล่นวันนี้ ไอ้หนูเนี่ยมันจะโดดหรือเปล่าวันนี้ เข้าไหม โอเค เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะคะทุกคน แล้วเป็นเกมที่เข้าบ่อยมากคู่กันกับ เข้าแล้ว โอ้โห 3,000 ได้ ไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมของ PG ของค่าย PG แล้ว ไอเนี้ยคือจ่ายหนักมากนะทุกคน จ่ายหนักมากคู่กับเกมอะ Fortune Ox อะ เกมวัวทองอะ อันนั้นก็จ่ายหนักมากเหมือนกัน รีเพิ่งไปเล่นมา ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะ โดด ไม่โดดนะทุกคน ดูดีเล่นมานานแล้ว ตังทุนยังเหลืออยู่เลย แถมยังได้กำไรมาอีก ไอ้เกมอ่ะ ก็ไม่ได้แนะนำหรือว่าชักชวนมาเล่นนะคะทุกคน เพราะว่าเล่นแล้วมันไม่ดีหรอก มันหัวร้อนเนี่ย มันหัวร้อนเวลามันไม่เข้าเห็นไหมมันหัวร้อน แต่ถ้าใครอยากเล่นนะคะ เดี๋ยว จะ เพิ่มลิงก์ใต้คลิปให้ ก็แล้วกันนะคะ เข้าไหม เข้าอยู่ ดอกนี้สวยทุกคน 2,000 โดด โอ้ ไม่โดด ไม่คือ โอ้โห ได้อยู่ ไอ้ถั่วนี่จะมาทำไม นะ ได้น้อยนะทุกคนถั่วแต่ว่าถ้าเป็นอะไรไอ้สีทองทองเนี่ยคือ เยอะมากอ่ะ เออ ได้ อ้าวทำไมเงียบทีเนี้ย โอ้ย อย่าเงียบดีอย่าเงียบ เฮ้ยทุกคนตังเราลดลงมาอีกแล้วอะ ไม่โดดวะ โดด ไม่โดดอีปลายโอ้โห ได้แล้วทุกคน อ่ะพอก็แล้วกันนะคะดูเล่นมาตั้งเกือบ5นาทีตังเหลือ 10,000 เท่าเดิมไม่ขาดไม่เกิน อ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วยังไง ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ